สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเช้าวันที่สิบสองครับ ที่อำเภอสอยดาวจันทบุรีสวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ รัฐผลไม้ซิ่งวิ่งข้ามแดนครับ อากาศดีครับ ตอนเช้าเนี่ยอากาศเย็นมาก ที่อำเภอสอยดาว ตอนนี้ของพี่โอภาสก็น่าจะขึ้นเต็ม ของผมก็เต็มแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป ดูการ คัดแยก ลำไยกันนะครับ ที่อำเภอสอยดาวจันทบุรีนะครับผม นี่รถเข้าลงมาในแรมก็ มีคันบนโบดยังไม่เต็ม ตัวนี้ของน้องโจ้นะครับ คันที่มี ค่าที่ตัวนี้คือของผมนะครับ ไปดูกันเลย เขาคัดแยกแต่เมื่อคืนนะครับ คืนก็ลำไยก็ เยอะ เข้าเยอะ ก็มีได้เปรียบพวกลำไย เยอะ คัดแยก เนื้อสับเอาใบไปทิ้ง เดี๋ยวตักเอาใบไปทิ้ง ข้างนอกแต่ว่าบางทีที่เครื่องคัดแยก เมื่อตีห้าเนี่ยผมเข้ามา คนก็ยังเยอะตัวนี้พวกน้องๆชาวกัมพูชาทำเสร็จแล้วเขาก็ น่าจะกลับบ้านพักผ่อน ทีนี้ก็รอขึ้น เข้าอบ อีกรอบนึง นี่คันของผม เต็มแล้วเหลืออยู่สองพาเลทนะครับ เนี่ย เหลือสองพาเลท ก็เต็มแล้ว วันนี้นะครับเต็มวันนี้ นี่คันของน้องโจ้ ดู การที่ เขาคัดแยก ลำไยนะครับนี่ลำไยคือนี่ลำไยเกรดอันนี้เกรดเกรดเอเอเหรอใช่ไหม เกรดส่งนอกนะครับ ลูกใหญ่นะครับ แบบนี้ เราก็รับประทานได้ครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เขาใส่เข่งเต็ม เดี๋ยวพาไปดู วิธีเขาแพ็ค ที่บรรจุไปส่งที่ประเทศจีนนะครับเป็นที่ลงเรือหมดเลย ผมก็เพิ่งไปวิ่งออกกำลังกายเพิ่งกลับมา ลงเรือหมด นี่คือตู้ ที่เขาอบกำมะถัน ไม่ให้คือฆ่าพวก เชื้อ ก่อนจะเอาบรรจุที่ตู้คอนเทนเนอร์ พวกเชื้อราพวกอะไร เครื่องเยอะมาก นี่คือเครื่องที่ เขาแพ็คนะครับ อืมเขาพูดภาษาอะไรผมฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวก็ สื่อสารกันได้ เป็นลำไยส่งไปประเทศจีนประเทศจีน ก็มาเรื่อยๆแต่มีแต่ลูกที่สวย สวยมาก คนคัดก็หล่อ น้องๆเพื่อนบ้านเราเขามาทำงาน ตอนนี้ข้ามไปเนี่ยข้ามที่ด่านบ้านแหลมอ่ะพี่ ที่ข้ามมา บ้านแหลมเนาะ เมื่อวานผมก็ไปมา ไป ตลาดตอนเย็น เป็นลูกใหญ่ครับ นี่ เกรดเอทั้งนั้นเลย เขามีแปรงด้วย เขามีแปรงด้วยน่ารักจัง เขามีแปรง <laughs> ไม่แปรงแปรงแปรงถู ถู อันนี้อู้น่ารักจัง แปรงถู ที่เขาคัดเสร็จแล้วก็จะตั้งไว้นี้แล้วก็รอขึ้น รถนะครับ ครับยังไงก็ เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องรัฐผลไม้ซิ่งวิ่งข้ามแดนนะครับ กินกับประธานแดงมาก ฝากเข้ามาติดตามเข้ามากดหัวใจกด คอมเมนต์กันด้วยนะครับผม ทีนี้ เริ่มขึ้นคันวอลโว่ที่เมื่อเช้า เข้าไปบรรจุข้างใน ที่บรรจุข้างในจะเป็น เข้าไปจุอยู่ข้างในแล้วก็ผมก็จะ เต็มแล้วก็รอ เจ้าหน้าที่เกษตรของจันทบุรีเขามาตรวจแล้วจะไปส่งที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ที่จบแต่ละเที่ยว เช้า ส่งไปประเทศจีน ก็ อี พี แรกก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วติดตามอี พี สองนะครับ ครับผมสวัสดีครับ